เมื่อบริษัท GAN ที่มีแต่รูบิกแพงๆเนี่ยมาลองผลิตรูบิกราคาถูกจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน รูบิกลูกนี้ชื่อว่า GAN Swift Box นะครับซึ่งเป็นรูบิกรุ่นใหม่ล่าสุดและถูกที่สุดของ GAN เลยก็ว่าได้นะครับมาด้วยรา
ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปส้มร้าน คิว Tube เลยนะครับ
มาดูที่ตัวลูกกันบ้างครับ อยากจะบอกว่าลูกนี้เนี่ยมาพร้อมกับแม่เหล็กทั้งลูกนะครับ และตรงกลางเนี่ยสามารถแกะออกมาปรับระดับความแน่นหลวมได้ถึง ห้า ระดับด้วยมือเรานะครับผมจะมีตัวเลขบอกชัดเจนเลยนะครับ นี่นะฮะเอาลูก สองสามพันมาให้ดูนะครับ แต่ลูกนี้ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองบิดกันดีกว่านะฮะ จากที่ผมได้บิดดูแล้วนะครับ ลูกนี้เนี่ยมีความเร็วลื่นและมั่นคงจากแรงแม่เหล็กนะครับ แถมลูกนี้เขาใส่น้ำยามาให้จากโรงงานแล้วด้วยนะครับ มาดูที่ corner cutting นะครับ ก็ไม่ติดขัดอะไรเลยนะครับ แถมเฉดสีเนี่ยก็มองสบายตามากๆเลยนะครับ โดยรวมแล้วผมคิดว่าลูกนี้เนี่ยเป็น budget cube ลูกหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆเลยครับ ด้วยราคาและคุณภาพที่ได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ แปดจุดเจ็ดสาม วินาทีครับ